เขาก็แบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้คุยกันประมาณ 3-4 วันจริงมันอาจจะต้องจบหรือเปล่ายังรักเขาอยู่นั่นแหละแต่ว่าคือด้วยความน้อยใจแล้วก็ด้วยความที่แบบมันไม่ได้4-5 วันนะเนาะแล้วแบบเราคบกันมา2 ปีแล้วไม่เคยไม่คุยกันแบบนี้เงียบไปเลยทั้งสองคนค่ะก็ไม่ได้ติดต่อกันเลย ตอนนี้ก็โอเคประมาณ 70-80% แล้วค่ะไม่มันยังต้องแบบ ต้องยังต้องมีปรับกันอีกนิดนึงอยู่ค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่แบบ มันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายๆเรื่องที่แบบสะสมมาแล้วเสร็จปุ๊บพอมันมีเรื่อง
อืม
ที่จุดประกายแล้วก็ได้แบบว่าเหมือนพูดหลายๆเรื่องขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของ
อืม
การแบบ ความใส่ใจความแบบว่า เราเป็นผู้หญิงอะเรารู้สึกว่าแบบเหมือนทุกอย่างมันเริ่มไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของเวลาแต่ว่าหนูก็ไปได้แบบมีโอกาสได้ไปไล่อ่านเม้นต์อะไรเงี้ยก็แบบคนก็ด่าหนูนะคือแบบแต่หนูก็เข้าใจแหละเพราะว่าเหมือนแบบเวลามีข่าวอะไรเงี้ยผู้หญิงจะชอบโดนด่าก่อนตลอดอยู่แล้วแล้วแบบงี่เง่าอะไรเงี้ยแต่จะบอกว่าถ้าสมมติว่า
อืม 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 อืม
เขาบอกว่าไปไหนหรือเขาบอกว่าทำงานอยู่หรือว่าตอนนี้ทำนี่อยู่นะตอนนี้อยู่ไหนอะไรเงี้ยเราจะรู้แล้วเราก็จะไม่กวนเราก็จะแบบเข้าใจว่าเขาทำงานเข้าใจว่าเขาทำอะไรอยู่หนูก็จะไม่กวนหนูเป็นคนที่ไม่ได้แบบงี่เง่าจู้จี้จุกจิกขนาดนั้นถ้าหนูรู้ว่าอยู่ไหน
อืม อืม
แต่บางทีแบบ เขาก็แบบหายไปเลยอะไรเงี้ยก็มีไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันหลายๆรอบหลายๆครั้งเราก็ มันก็เลยแบบมันพยายามปรับมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะบวกกับที่หนูได้โพสต์แบบนั้นก็เพราะว่า มันงอนกันมากๆอ่ะแล้วแบบมันไม่ได้คุยกันประมาณ 3-4 วัน 4-5 วันอ่ะเกือบประมาณนั้นนะคะ
อืม
ไม่กันเลยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าหรือว่ามันจะต้องแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆมันอาจจะต้องจบหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า คือในใจเราก็ยังแบบยังรักเขาอยู่นั่นแหละแต่ว่าคือด้วยความน้อยใจแล้วก็ด้วยความที่แบบมันไม่ได้4-5
อืม
วันนะเนาะแล้วแบบเราคบกันมา2 ปีแล้วไม่เคย ไม่คุยกันแบบนี้ ค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าหนึ่งคือแบบใจเสียด้วยแล้วก็น้อยใจด้วย
อืม
แต่หนูอะบ่อยนะหนูก็โพสต์อย่างนี้แบบ บ่อยปกติแต่หนูไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้อันนี้แบบครั้งแรกเลยที่แบบโพสต์แล้วแบบเอาอยู่ๆเป็นข่าวเฉยเลยหนูก็ยังงงอยู่ต่างคนต่างแบบ
อืมอืม
งอนในคำพูดกันนะคะคือ
อืม
งอนในคำพูดที่แบบถามว่าหนูพูดแรงหนูก็พูดแรงอยู่แต่คือมันไม่ได้เชิงว่าทะเลาะแต่มันเป็นการที่แบบพูดแบบว่า
อืม
เอองั้นเราลองแบบแยกย้ายกันแบบทำหน้าที่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ทีนี้เสร็จปุ๊บก็หลังจากประโยคนั้นก็คือเงียบไปเลยทั้งสองคนค่ะก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยความคิดไม่ตรงกัน
เพราะอืม อืมอืม
ค่ะก็คือเรื่องของความคิดที่ไม่ตรงกันแล้วก็เขาก็อยากให้หนูเข้าใจเขาหนูก็อยากให้เขาเข้าใจหนูสุดท้ายแล้วมันต่างคนต่างไม่เข้าใจว่าคิดอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยแต่พี่อ๊อฟอาจจะเป็นคนที่แบบยิงมาประโยคสั้นๆแล้วก็ให้หนูเข้าใจเองอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีเราก็ตีความไปอีกแบบนึงเขาหมายความอีกแบบนึงเงี้ยค่ะมันก็เป็นอะไรที่แบบมันไม่เข้าใจกันด้วยก็ถือว่าหนักสุดค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าเลิกอะไรคือ
อืม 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 อืมอืม
เหมือนประมาณว่าแบบลองแบบแยกย้ายกันทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
คือหนูก็เครียดในเรื่องของแบบการทำงานของหนูด้วยอะไรเงี้ยหนูก็ไม่อยากที่จะแบบ มา ทะเลาะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบใช้คำนั้นออกไปจริงๆอ่ะเราแบบเวลาที่เราเจอกันหรือว่าเวลาที่เรา
อืม
ได้อยู่ด้วยกันเรารู้สึกว่ามันรักกันดีมากๆแต่เวลาที่
อืมอืม
ห่างกันไปคือเขาจะเป็นคนติดมากคือหนูก็เคย
อืมอืม
พูดในรายการนึงที่แบบไปออกรายการด้วยกันอะไรเงี้ยหนูก็เคยพูดว่าพี่พิธีกรก็ยังงงว่าเอ้ยพี่อ๊อฟประหลาดแปลกว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาติดแล้วเขาก็จะแบบไม่ค่อยได้มาบอกเราว่าแบบ
อืม
เขาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีหายไป 3-4 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของผู้หญิงที่แบบเราแค่อยากรู้ว่าอยู่ไหนทำอะไรแค่นั้นเองเราไม่ได้แบบจะไปแบบจู้จี้จุกจิกอะไรเยอะ
เรื่องของการที่เขาไปขับแกร็บหรือเปล่ามันเลยทำให้เราไม่ไหว
มันเรื่องนั้นมันเป็นอีกส่วนเล็กๆค่ะเพราะว่าจริงๆเรื่องจุดประกายทุกสิ่งที่เราไม่โอเคอะก็คือเหมือนแบบมันเริ่มทะเลาะจากเรื่องนี้ก็คือ
อืม
เขาไปขับช่วงประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็คือปกติอะเขาก็เรียนป.โทอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีเวลาอยู่แล้วอันนี้หนูก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ทีเนี้ยพอเสร็จปุ๊บ 5 ทุ่มเที่ยงคืนเราอยากเล่าเรื่องราวของเราในแบบ 2-3 วันในอะไรที่ผ่านมาคือเราไม่ได้คุยกันบางทีแบบพิมพ์คุยกันเฉยๆบางวันไม่ได้โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
เราก็อยากเล่าแต่สุดท้ายแล้วเขากลับเอาเวลาไปตรงนี้เราก็เลยแบบ น้อยใจว่าแบบ คือเวลาของเราอยู่ไหนอะไรเงี้ยมันควรจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นหรือไปพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบตรงนี้นิดนึงแล้วก็
อืม
เลยกลายเป็นพูดเรื่องเดิมๆเก่าๆที่มันค้างคาอยู่ด้วยคือถามว่าติดไหมมันก็ ก็ติดนะคะแต่ว่าหนูไม่ได้งี่เง่าหนูก็ว่าหนูไม่ได้งี่เง่านะเพราะว่าคือเวลาที่เขาทำงานสมมติเขาถ่ายละครทั้งวันก็คือก็คือทั้งวันก็ไม่
อืมอืมอืม เข้าใจอืม
กันก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรหรือว่าเขาทำงานอย่างอื่นเรียนป.โทอย่างเงี้ยทำอยู่กับคอมถ่ายรูปมาอ๋อทำงานอยู่ก็คือจบแค่นั้นแต่ว่าถ้าอยู่ๆแบบหายไปเลยแบบ 5-6 ชั่วโมงเนี่ยก็มีไงเราก็เลยแบบ แต่เราก็ไม่พูดก็เก็บไว้ครั้งนี้ก็เลยเป็นครั้งที่ต้องพูดแล้วก็พอเมื่อวานนี้เขาก็มา
อ่า
หา ก็ แล้วก็เราก็ได้คุยทุกอย่างเคลียร์กันค่ะก็ ดีขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะแบบดีขึ้นระดับไหนแต่ว่าก็เป็นการคุยกันเคลียร์กันตกลงกันรู้ค่ะก็ จากประโยคที่คุยกันในไลน์ประโยคสุดท้ายเลยก็คือ
<laughs> อ่า
เขาก็งอนเราด้วย
อ่า
เขาก็ ต่อมาเราก็งอนเขาเราก็ไม่ติดต่อไปอย่างเงี้ยเอาจริงที่แบบคนน่ะ
อืม
เม้นด่าเยอะมากเลยนะเม้นด่าหนูอ่ะแต่หนูก็ไม่ได้แบบ หนูไม่ค่อยเข้าไปอ่านไงก็แค่มีคนมาบอกว่าคนเม้นด่าเยอะอะไรเงี้ยหนูไม่ได้เข้าไปอ่านเพราะว่าหนูก็คิดว่ามันก็เป็นปกติแล้วก็เรารู้ดีว่าเราอ่ะเป็นยังไงแล้วเรารู้ดีคือหนูทำงานมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วหนูอยู่กับผู้ใหญ่มาซะส่วนใหญ่หนูไม่ได้มีเพื่อนรุ่นเดียวกันหรืออะไรเลยอยู่กับผู้ใหญ่เพื่อนหนูก็พี่ลาล่าอย่างเงี้ย
อืมอืม
<laughs> คือแบบ ก็คือมีแต่เพื่อนผู้ใหญ่ทั้งนั้นเราก็อยู่กับผู้ใหญ่มาเราเลยรู้สึกว่าเรามีเหตุผลพอในการที่จะแบบ โกรธหรืองอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแล้วมันไม่ได้ทะเลาะกันบ่อยขนาดนั้นนี่ก็เป็นแบบครั้งใหญ่มันน้อยใจแล้วมันก็มีคิดนะ
อืม อืม
เอาจริงก็ตอบตรงๆว่ามีคิดเพราะว่า มันก็ไม่ได้คุยกัน4 วันเราก็คิดว่าน่าจะใช่แล้วแหละอะไรเงี้ย เอาจริง4 วันนั้นหนูก็พยายามแบบตั้งหลัก มากๆเลยนะคือ
เออเออ
ไปไหนก็แบบไปไหนก็คิดถึงไปไหนก็แบบคิดถึงคิดนู่นคิดนี่ไปตลอดอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ
อืมอืม
เราจะทำได้ไหมวะแต่สุดท้ายแล้วหนูเป็นคนแบบหนูก็ต้องเข้มแข็งให้ได้อ่ะเราก็ต้องไปต่ออะไรเงี้ยในตอนนั้นอ่ะนะคะก็พยายามที่จะเข้มแข็ง
อืมอืม ยังเป็นแฟนกันอยู่ไหม
ก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้แบบเลิกกันอ่ะ